หลวงพ่อคูณ ปริสุทโธ รุ่นเสาห้า เสาห้า รุ่นรวยไม่เลิก เหรียญทรงกลม หลวงพ่อคูณ ปริสุทโธ วัดบ้านไร่ อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมา รุ่นนี้ออกเมื่อวันที่ 27 พฤษภาคม 2536 เสาห้า รุ่นรวยไม่เลิก หลวงพ่อคูณ ปริสุทโธ วัดบ้านไร่ เสาห้า รุ่นรวยไม่เลิก รวยแล้วรวยอีก รวยไม่เลิก หลวงพ่อคูณ ปริสุทโธ เหรียญทรงกลม ยันต์อักขระ เมตตามหานิยม รวยแล้วรวยอีก นั่นก็คือรวยไม่เลิก สวยไหมครับ สวยงามตระการตา ขอบเหรียญเป็นลักษณะทรงกลม เรียบทั้งสองด้าน ด้านล่างด้านบน เอกลักษณ์ของหลวงพ่อคูณนั่งชันเข่า เสาห้า รุ่นรวยไม่เลิก หลวงพ่อคูณ ปริสุทโธ สวยไหมเอ่ย สวยมากเลยครับ หายาก น่าสะสม นี่คือยันต์หลวงพ่อคูณ ปริสุทโธ เหรียญนี้ออกเมื่อวันที่ 27 พฤษภาคม พุทธศักราช 2536 รวยแล้วรวยอีก รวยไม่เลิก ไม่รู้จะรวยยังไง เสาห้า รุ่นรวยไม่เลิก หลวงพ่อคูณ ปริสุทโธ อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมา เกจิอาจารย์ชื่อดังแห่งโคราชบ้านเอง น่าสะสม เหรียญรุ่นรวยไม่เลิก นี่คือเสาห้ารุ่นรวยไม่เลิก รวยแล้วรวยอีก